วันที่ 22 กุมภาพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัยประจำปี 2564 พนักงานตรวจแรงงาน สสค.พะเยา เข้าร่วมการอบรมโครงการส่งเสริมความรู้ผู้ปฏิบัติงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ สสค.พะเยา ปฏิบัติการเชิงรุก ขับเคลื่อนเข้มมาตรฐานมยส.ยาเสพติด สุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้ได้ชี้แจงสร้างความตระหนักรู้แก่นายจ้าง ลูกจ้างเกี่ยวกับมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตามมาตรฐานมยส.อย่างเข้มข้นจริงจังและต่อเนื่อง วันที่ 25 กุมภาพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ข้าราชการและบุคลากรในสำนักงานจำนวน 14 ราย ตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งจากผลการตรวจหาสารเสพติดเบื้องต้น ไม่พบผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งนี้ได้ดำเนินการสร้างการรับรู้ภูมิคุ้มกัน ทำให้สำนักงานเป็นพื้นที่ปลอดยาเสพติด ตามเกณฑ์โรงงานสีขาว เวลา 10:30 น.สสค.พะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพะเยา เวลา 13:30 น.สสค.พะเยา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดและถ่ายทอดความรู้การคุ้มครองแรงงานนอกระบบและแรงงานภาคเกษตรกรรม สสค.พะเยา ร่วมประชุมคณะทำงานกลั่นกรองและติดตามประเมินผลโครงการกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดพะเยา สสค.พะเยา ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันมาฆบูชา ขอเชิญชาวพุทธไปทำบุญฟังธรรมและเวียนเทียนที่วัด
เวลาพักสักนิดก็ไม่มีให้เราจะลากิจจะลาป่วยก็ไม่ได้บอกถ้าหากจะไปก็ระวังจะเจอดีค่าแรงก็ไม่ขึ้นให้บ้างจะทักท้วงทวงถามบอกให้รอสิ้นปีโอ้ก็จะไล่ออกฟังแล้วช้ำชอกไม่รู้จะทำยังไงดีหรือต้องทนทำอยู่อย่างนี้หรือต้องทนทำอยู่อย่างนี้หรือต้องทนทนอยู่อย่างนี้หรือต้องทำทำอยู่อย่างนี้ช่วยบอกหน่อยดิว่าจะไปหาใครดี